งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ นางวาสนาบุญโสภา คุณครูวาสนาบุญโสภา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 จบการศึกษาระดับปริญญาโทเทคโนโลยีการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2524 ณ โรงเรียนเนินพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 จากนั้นวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2531 ได้ย้ายมาทำการสอน ณ โรงเรียนหนองพระพิทยาคม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ตำแหน่งอาจารย์ 1 หลังจากทำการสอนที่โรงเรียนหนองพระพิทยา 2 ปี ได้ย้ายมาช่วยราชการที่โรงเรียนพิษณุโลกศึกษา อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก จนกระทั่งวันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2540 ได้ตัดตำแหน่งลง ณ โรงเรียนพิษณุโลกศึกษา อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ตำแหน่งอาจารย์ 2 และในวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับแต่งตั้งเป็นครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับเครื่องราช เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 2 ทวีติยากร สิ่งที่ประทับใจคือ การได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขต ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนครูเข้าร่วม เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ 2 สมัยจนถึงปัจจุบัน นางวัชรา วัชรวีรวโรจน์ คุณครูวัชรา วัชรวีรวโรจน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนหนองตูมวิทยาจังหวัดสุโขทัย ตำแหน่งครู2ระดับ 3 จากนั้นปีพุทธศักราช 2529 ได้ย้ายมาทำการสอน ณ โรงเรียนอุดมดรุณีจังหวัดสุโขทัย ในตำแหน่งครู2ระดับ 3 หลังจากที่ทำการสอนที่โรงเรียนอุดมดรุณีเป็นเวลา 11 ปี ในปีพุทธศักราช 2540 ได้ย้ายมาทำการสอน ณ โรงเรียนพิษณุโลกศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ในตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 6 และในปีพุทธศักราช 2557 ได้รับแต่งตั้งเป็นครูชำนาญการพิเศษคศ3 ประวัติการรับเครื่องราชจตุรถาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา นางวารุณีสุขม่วง คุณครูวารุณีสุขม่วง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2524 ณ โรงเรียนกุดดู่พิทยาคม จังหวัดอุดรธานี ตำแหน่งครู 2 จากนั้นวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2540 ได้ย้ายมาทำการสอน ณ โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ในตำแหน่งอาจารย์2หลังจากที่ทำการสอนที่โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษาเป็นระยะเวลา 12 ปี ในวันที่ 22 มกราคม ปีพุทธศักราช 2552 ได้ย้ายมาทำการสอน ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับเครื่องราช จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ติตาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ครูต้นแบบโรงเรียนสังกัดกรมสามัญศึกษา จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2546 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 นางจินทิพย์สุขนิพัฒน์ คุณครูจินทิพย์สุขนิพัฒน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนน้ำป่าชนูปถัมภ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2533 ได้ย้ายมาทำการสอนณโรงเรียนคนทีพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จนถึงในปีพุทธศักราช 2535 ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษา อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก หลังจากที่ทำการสอนที่โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษาเป็นระยะเวลา 24 ปี ในปีพุทธศักราช 2559 ได้ย้ายมาทำการสอนณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับเครื่องราช จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ รางวัลชมเชย ครูดีในดวงใจปีพุทธศักราช 2556 รางวัล100,000ครูดี ปีพุทธศักราช 2558 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2558 นางอุบลอั้นทรัพย์ คุณครูอุบลอั้นทรัพย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2529 ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2530 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนหนองหาดสามัคคีราชบำรุง กิ่งอำเภอคลองหาด จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2534 ย้ายมาช่วยราชการเป็นการประจำ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนสฤษดิ์เสนา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนสฤษดิ์เสนา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนพิษณุโลกศึกษา อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งปัจจุบันก็คือ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ลาออกจากราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 38 ปี 11 เดือน 24 วัน ประวัติการรับเครื่องราช จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ติตาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ครูต้นแบบโรงเรียนสังกัดกรมสามัญศึกษา จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2546 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดการจัดสวนแก้ว